จำลองการเป็นไซตามะ อืม น่าสนใจ
せーの。
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม ขี้เกียจทำคลิปสุดๆไปเลย วันนี้มาอยู่ในเกม Roblox นะครับ กับ map Saitama Simulator นะครับ New Ability นะ ซึ่งแบบนี้ผมก็ไม่รู้เป็นยังไง แต่ว่าเห็นว่าเป็นไซตามะ ซึ่งผมก็ เอฟ ซี ไซตามะอยู่แล้ว เป็นแฟนคลับอนิเมะเรื่องนี้ เห็นแบบอย่างนี้ไม่ได้ ต้องเข้ามาเล่น โอเค เดี๋ยว ไปดูในเกมกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับในเกมก็มีประมาณนี้ โอเค <laughs> ตรงนี้เป็น safe zone นะครับผม เกิดมาเราจะเกิดมาในนี้ ซึ่งเอ่อของที่เขาให้มาจะมีสามอย่าง ผมก็ไม่รู้คืออะไร อันนี้คืออะไร อันนี้เป็นการต่อยนะ ก็อีกอันหนึ่งก็เป็นการวิดพื้น ตามเกม Saitama Simulator หลายๆเกมเลย เป็นอย่างนี้ทุกเกม อันนี้เป็น squat นะ ซึ่ง <laughs> จะรอดไปเนี่ย คงไม่ได้เติมให้ดูนะ ต่อย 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 ต่อยไม่ได้ด้วย ต้องมีหนึ่งร้อย power ใช่ไหม วันนี้คงจะไม่ไปต่อยใครให้ดูนะ วันนี้คงจะ พาทัวร์แมปไปเฉย <laughs> คงไปตีกับใครไม่ได้ เขาต่อยตั้งนานแล้วนะ ต่อยได้เหรอ เขาวงเล็บไว้ด้วยนะว่าต้องมีหนึ่งพัน power อันนี้ก็มีหนึ่งร้อย power ผมมีเท่าไหร่ status mobile หมายถึงอะไร อันนี้เป็น rebirth หนึ่งครั้ง ผมเคยเล่นแบบนี้ด้วยเหรอ ผมเคย rebirth เหรอ นี่ speed สิบสี่ power สามสิบ power ผมแค่สามสิบ เอ่อ ลุกนั่งเพิ่มไหม เพิ่มนะฮะ squat อะ squat จะเพิ่ม speed นะ ครับ squat เพิ่ม speed โอเค ไปดูถัดไปตรงช่อง rebirth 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 ใช้ประมาณห้าร้อยล้านหรือห้าล้านนะห้าร้อยล้านมั้งครับในการห้าร้อยล้าน power ในการ rebirth แล้วก็เอ่อต่อไปเป็นอะไรนะ Control Console เหรอตั้งตั้งมัวไปก่อน ability นะ ต่อไปเป็น ability อันนี้เป็น rebirth ยี่สิบห้าครั้ง rebirth ห้าครั้ง rebirth ร้อยห้าสิบครั้ง ก็จะได้ อาจจะได้ น่าจะได้พลังนะฮะ ตามที่ต้องการ โอเค เดี๋ยวเราพาไปเดินดู map กัน ผมว่าคงจะไม่มีคนมาต่อยผมนะ <laughs> วิ่งได้ไหม ผม คิดดูอีกทีผมว่าผมออกกำลังกายสักหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวกลับมาตอนผมฟาร์มเสร็จละ แตกก็ที ได้ไหมเนี่ย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา นี่ ตายซะ
โอเคครับค่อยกลับมาเจอกันนะ <coughs> โอเคท่านผู้ชม เออผมไม่เรื่องที่จะแนะนำนะ หลังจากที่เข้ามาเล่นสักพัก ผมแนะนำนะครับผมท่านผู้ชมเออวิดพื้นดีกว่า นะแทนที่มาต่อยตัวพวกนี้ถ้าคุณยัง ตีตีสองสามทีไม่เข้าอ่ะ ถ้าแบบยังตีสองสามทีไม่ได้อ่ะ คือ มันเหมือนเอาง่ายๆผมตีให้เออครั้งละหนึ่ง power แต่ถ้าคุณวิดพื้นได้ครั้งละห้า power โอเค โอเคนะวันนี้อย่างนี้จะไวกว่าโอเคนะเข้าใจตรงกัน โอเค
Two thousand years later.
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ฟาร์มไม่ได้สักพักหนึ่งแล้วซึ่งฟาร์มไม่ไปถึงไหนเลยนี่ก็ชั่วโมงกว่าละ นานมาก คือตรงนี้ก็จะเป็นนี่นะเป็นที่ตีธรรมดาไล่ไปเรื่อยตาม step ไปตามปกติ อ๋อใช่ผมโชว์ stat ผมดูตอนนี้นะ stat ผมตอนนี้เป็นเอ่อค่าไปเก้าสิบแปด power สามหมื่นแล้วก็ speed ตัวหกหกห้านะอีกรอบหนึ่งอะหกหกหก แล้วก็เออแป๊บนึง no ช่างมันเถอะ เอ่อ โอเคตอนนี้คิวหนึ่งร้อยละ <laughs> ผมพาไปดูตรงนู้นนะอาจจะช้าหน่อย speed มีแค่นี้ บอกตรงนะว่าเกมนี้ฟาร์มยากมากยากมากเลยแต่ว่า map มันมีอยู่แค่เนี้ยจริงๆพูดเลยว่า ก็แค่เนี้ย ก็จะมีให้ตีตรงนี้อีกตรงนู้นก็ตีที่เหลือก็จะเป็นการ พี วี พี กันเอง นะ ไม่มีการเลือดเพิ่มเท่าที่ดูมาไม่ ว่าจะออกกำลังกายไงทำอะไรไงก็เลือดไม่เพิ่มนะ อาจจะ one shot คนอื่นได้เลย ทีเดียว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผม นอกจากขี้ก้างปูดเนื้อเนี่ย ทั้ง map ไม่มีอะไรเกี่ยวกับวันพันแมนเลย คือคืองงคือเอาชื่อวันพันแมนมาใส่ เซ็งว่ะใช่ไหม มาผิดเรื่องก็บอกมาผิด map เปล่า โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย สำหรับคลิปนี้ bye ครับ แล้วเจอกัน